โลสองร้อย
อืม มาส่งมาข้างหลังนี่มาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยอ่ะดึง นี่ทุกคน สวัสดีค่ะ คืนนี้เราก็ลงมาคลองกันอีกแล้วนะคะ ไปจ้ะเดี๋ยวเราไปลุ้นไปเชียร์กันค่ะทุกคน โอ๊ย เจอแล้ววะ แหมแป๊บเดียวเองนะ มาดูกันว่าจะอะไร ตัวจะใหญ่หรือเปล่า ปั๊บ หนิมปะนะ ไม่น่า อืม เฮ้ย เจอเร็วอ่ะ อุ้ย
หาย
วิ่งอู
วิ่งอู
<laughs>
มองไม่เห็นด้วยน้ำขุ่น
น้ำขุ่นเลย
ทำไมเอาตัวเอง
ตัวเล็กไหมเมื่อกี้ทำเป็นปล่อยไปก่อนนะ ตัวเล็กนะ ไป ไปต่อหาไปเรื่อยๆ เจอแล้ววะ ตัวนี้อย่าให้ผ่านนะ เฮ้ยดูตัว อุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ไม่นิ่ม เออ เออ อันนี้นึกว่าปูนิ่ม โอ้โห เกือบแล้วไหมล่ะ โห งาม <laughs> เกือบเกือบแกงกันได้ ไหนน่ะ ไหนน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่ง <laughs> เกือบเนี่ย ไอ้ตัวนี้นิ่มเปล่า โอ้ตัวนี้ไม่
แน่นทุกตัว
แน่นแน่นทุกตัว อืม มองเห็นเปล่า เฮ้ย ได้อีกตัวแล้ว ไป ลุยต่อ หัวนี่อยู่ในรากไม้เลยอ่ะ สองตัวใกล้ๆกันเลยนะเนี่ย โอ้ โตเปล่า เอาได้เว้ย เจออีกแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยอันนี้นิ่มเปล่า
อ่าตัวนี้นิ่ม
เฮ้ยตัวนี้นิ่มมากเลยดู แต่เมื่อกี้โดนหลอกไปแล้วทีนึง โอ้ย ดูกล้ามแดงๆ อันนี้นิ่มมากอะนิ่มแบบ
เอาวางไว้ข้างๆเลย
นิ่มมากเลย อืม กี้โดนหลอกไปทีว่านิ่มเกือบโดนหนีบไปแล้วไหมล่ะ เนี่ย
วางไว้ข้างๆเลย
ไปลุยต่อ อ้าวลืมเก็บถัง นี่ โอ้ บอกแล้วเจออะไรเอาหมด <laughs> เตรียมหยิบแหลนอันนี้แหลนแหลนสำหรับแทงกุ้ง ไหนยกให้ดูตัวนั่นน่ะ ดูไหน นี่โอ้ ไซส์สวยเลยนะเนี่ย แต่เขาเอาไว้ตรงหัวเรือนะเราไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แล้ว อืมนั่นนั่นได้อีกแล้ว อยู่ข้างหน้าก็จ้วงเอาจ้วงเอาไปแล้วกัน
ดูโคท้อง
อืม
อืม
โอ้ย ได้หลายตัวอยู่นะเนี่ยหุยเอา เอาเจอปูอีกเอาทั้งกุ้งทั้งปูเอา อุ้ย นี่ อืม อาวุธครบมือ <laughs> หยิบสวิงมั่งหยิบแหลนมั่งเอา เดี๋ยวเห็นกุ้งหยิบสวิงไปตักกุ้ง <laughs> ได้เปล่า โอ้ย เต็มถุงไปแล้วมั้งอ่ะ <laughs> เห็นจิ้มเอาจิ้มเอาอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ให้เขาจิ้มใส่ข้างหน้าไปก่อนแล้วกัน โอ้ย ได้ด้วย อืม
หัวตอนนี้มีทั้งเลย โลสองร้อย
อืม มาส่งมาข้างหลังนี่มาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยอ่ะดึง นี่ทุกคน อุ๊ย หึ หึ นี่ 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 กุ้งขาว ดู ตัวสวยนะเนี่ย ไซส์นี่แบบ ไซส์ยำ เฮ้ย โตกว่าไซส์ยำอีกเนาะ ดู อืม ได้แล้ว นี่นี่นี่ นู้นเขาอยู่ตรงนู้น เขาแทงกุ้งอยู่ เราก็แทงได้เหมือนกัน ดู เนี่ย <laughs> เริ่มสนุกแล้ว
เออมองไม่เห็น
อะไรอ่ะ
โอ้
ปูอะ เดี๋ยวเราโชว์กุ้งของเราก่อน อืม อืม ดูตัวโตเปล่าไหนดูไหนดู
ฮะ
โอ้ เจอปูอะ อืม เฮ้ย ตัวเมียตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ย เยอะแยะเลยอ่ะ เนี่ย ดู ดูซะก่อน ไป ลุยต่อ ใหญ่ โอ้ยเบลอเลย เบลอเลยทุกคน โอ้ยมันว่ายหนีแล้ว อืม ไหนลูกมองโอ้ย ใหญ่มาก เฮ้ยนิ่มแต่นิ่มไม่จริงอุ้ย <laughs> นิ่มไม่จริงนิ่มไม่จริง เจอแล้วเจอแล้ว ปั๊บ เอาเอาวันนี้ อืม นี่ค่ะทุกคน มาดูผลงาน นี่ อืม เฮ้ยตัวสวยด้วยด้วย เนี่ย เลยเลย เฮ้ย นี่ค่ะ ผลงานกุ้งเมื่อคืนนะคะ ส่วนปูเราก็มัดเสร็จแล้วนะ แต่ ลืม <laughs> ลืมถ่ายคลิปไว้ แต่ส่วนนี้เลยค่ะนี่ ได้กุ้งผลงานกุ้ง ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ